ซิว่ามันมีมันตรงนี้มันมีหินปูนไหมถ้าเหยียดเข่าได้เนี่ยมันจะเป็นหินปูนได้มันจะโก่งนูนตรงนี้เราก็ลองไล่ดูกดกดไล่ไปเงี้ยหาดูหินปูน ดึงดึงหนังมัน เช็คดูว่ามันเป็นหินปูนไหมมันจะได้มันจะได้แบบเจ็บไหม เนี่ยนิดหน่อยเห็นไหม ที่ว่ามันมันนูนออกมาไง ว่านูนมาอาจจะเป็นหินปูนได้นะ พังผืดก็ยังมีอยู่ หินปูนไหม มันนูนนี่เหรอ เจ็บไหมเนี่ย ป้าเขาป้าไม่มีหินปูน นิดเดียว ดันลงดันลงถ้าดันลงเป็นหินปูน เช็คหินปูนได้ดันลง ถ้าดันขึ้นจะเป็นพังผืด ดังกึกกึกไป นี่ก็พังผืด ถุงน้ำ นี่เหรอ ผมว่ามีหินปูนเลยนะหินปูนหน่อยๆอ่ะ นี่จริงๆด้วย เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นข้างของ มันข้างของของอะไรนะ อืมเนี่ยเป็นเส้นเลยเส้นยาวหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลมมันเส้นลมไหมเนี่ย เลยทำให้โก่งออกอ่านี่ นี่โก่งเลยโก่งเข่า เป็นเส้นนี่เอง เส้นเส้นลมในในเส้น อืม ดูไฟอาจารย์ด้วยนะ ไฟตรงนี้แดง ไม่ใช่ ไฟตรงนี้แดงนะ เออต้องดูเลย ถ่ายไปรถไฟเขียวแดงเกิดประโยชน์เลย
นี่อยู่ตรงไอ้นี่แดง
อืม ปวดนะ นะให้เป็นหินปูนมันในเส้น นี้ตาเนี่ยถ้าก็รูปเส้นนี้ออก อืมคืบไหม มันไม่ใช่เข่าเสื่อม เต็มที่เข่าเสื่อมเริ่มเริ่มเราก็เป็น ในเส้นมากกว่า เนี่ย แต่ตอนนี้ก็เป็นหินปูนถ้าเป็นหินปูนข้างเลยกรวบกรวบตรงนี้นะก็กดอย่างเงี้ยกดดังเดินขึ้น ก็ดีขึ้นได้ดีขึ้นได้นะ
แต่หนูใช้ส้นเท้าอย่างที่คุณหมอสอนเพราะว่า
ได้ ได้อันนั้นก็ได้แต่มันมันโอเคนะ
มันก็ได้น้อยเนาะ
อืม